สบายดีทุกคน มื้อนี้ มื้อนี้ข้อยสิพาไปเบิ่งเลข พาไปเบิ่งเลขต้นเก่าที่ข้อยเคยถูกสองงวดติดเนาะ ก็คือหกศูนย์สามงวดแรกนะเห็นสามโตเลยเนาะมันเข้าสามโตเลยหกศูนย์สามแล้วก็ งวดที่สองนี่มันแปดสามสามแปดเนาะ งวดนี้ มื้อนั้นข้อยพามาเบิ่งบ่มีเนาะข้อยก็เลยพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง มื้อนี้มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วต้นที่เคย ต้นที่เคยได้เคยถูกนั่น ข้อยลักมาเบิ่งแล้วข้อยข้อยเห็นแล้วว่า ว่ามันมีตัวเลขข้อยก็เลยมาเอากล้องนี่มาเอากล้องมาถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่งนำกัน เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่ง ข้อยสิพาไปเบิ่งเด้อ ว่า ว่าสิเห็นคือกันบ่ มา นั่นนะ อ้าว ใจลอย <laughs> ใจลอยย่างกายเตะเตะต่อไม้น้ำ พูนะ <laughs> ต้น ต้นมันอยู่ทางนั้น เดี๋ยวค่อยสิพา <laughs> สิพาคืน เดี๋ยวค่อยสิพาคืนค่อยใจลอยเมื่อกี้อันขออภัย <laughs> นี่ต้นมันอยู่ตรงนี้ย่างย่างย่างแล้วใจลอยคิดอย่างเพลินๆนะ เฮ้ยเนาะ อันนี้บ่แม่นเล่นมุกนะลืมอีหลีเมื่อกี้ย่างใจลอยมานี่ นี่คือต้นนี้เนาะ ต้นที่เคยถืกที่ค่อยเคยบอกนั่นล่ะ ว่าถืกสองงวดแล้วตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอา เดี๋ยวสิเอาลงมาให้เบิ่ง นะ อันนี้แม่น แม่นน้ำที่ค่อยเอามาไหว้นะเพิ่นบอกว่าเพิ่นหั่น ตอนแรกที่ถือหกศูนย์สามนะเพิ่นมาเข้าฝันว่าอยากกินมะม่วงสุก ค่อยก็ซื้อมาไหว้แล้วมะม่วงสุกแล้วก็ งวดต่อมาได้แปดสามสามแปดเนาะ เพิ่นก็อยากกินมักซิดา แต่ว่ายังบ่มีมักซิดานะ บ่มีในตลาดเลย ค่อยก็เลยยังบ่ได้เอาให้เพิ่นกินแต่ว่าเอาน้ำแดงเอาหยังมาไหว้แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้ลืมนะจังสิเอามาให้เพิ่นอยู่มักซิดาเนี่ย นี่ค่อยเห็นตัวเลขไปแล้วค่อยก็เลยเมื่อเอากล้อง มาถ่ายพวกเจ้าเบิ่ง มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ นี่นะ มันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยสิถ่ายค่อยสิกลับกล้องหลังให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อ กลับกล้องหลังแล้วไปเบิ่งกันเอาเอง นี่เด้อพี่น้องเด้อเลขเด้อ ตัวเลขเด้อค่อยสิชี้ให้เบิ่งเด้อ โอ้ยแดดส่อง นี่ เห็นชัดๆก็คือเลขห้า กับเลขหนึ่งห้าหนึ่งอันนี้จะเบิ่งให้เป็นเลขแปดก็ได้นะนี่ มันจะเห็นคล้ายๆ แปดห้าหนึ่งนี่เห็นบ่ แปดห้าหนึ่งแต่ว่าห้าหนึ่งนี่มันจะเห็นชัดอยู่เนาะ แล้วแต่พวกเจ้าจะเห็นนะว่าจะเชื่อบ่จะเห็นคือกันบ่เอาที่เอาที่สายตาของไผของมันก็แล้วกันเนาะเพราะว่า งวดที่แล้วก็เห็นบ่ได้คือกันนะนะแต่ว่าข้อยนะเห็นนี่ ห้าหนึ่งเต็มเต็มเลยแหละห้าหนึ่งนี่ชัดแห้งแล้วก็เลขแปดอยู่ข้างๆ เพราะว่าส่วนมากแล้วจะบ่เลี้ยงเนาะเห็นเลี้ยงแต่งวดแรกนั่นแหละนอกนั้นก็บ่ค่อยเลี้ยง เพิ่นน่าจะให้ตรงๆบ่ได้นะคิดว่านะแล้วแต่คนจะเชื่อบ่เชื่อก็ บ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ถ้ามันบ่ถูกมาก็จังบ่ต้องมาว่าข้อยหั้นนะข้อยก็ ข้อยก็เคยถูกแล้วก็มีคนอยากถูกนำก็เลย เขาก็อยากอยากให้เอามาให้เบิ่งก็เลยจะเอามาให้เบิ่งกันเบิดทุกคนเนาะนี่เนาะ แล้วแต่ผู้จะเห็นนะนี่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  ก็ตามนี้แหละเนาะ เบิดทุกคนเนาะ